คุณผู้ชมครับที่สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ มีกรณีของหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยหลอกเก่งยิ่งกว่าผีอีกนะครับโดยอ้างบอกว่าเนี่ยคือขอยืมเงินสดเนี่ยจากร้านค้าต่างๆแล้วก็บอกว่าจะกลับมาจ่ายเงินสุดท้ายไม่กลับมาครับทำมา สิบแปด ครั้งได้เงินกว่า หนึ่งแสน เอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์ โดยพฤติกรรมเนี่ยเขาบอกทำเนียนนะเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังรายละเอียด มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะอันนี้ที่ร้านขายพวกผลไม้สดอยู่ที่ตลาดสดมะจำโรงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่บันทึกภาพของชายคนหนึ่งสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวเดินมาที่ร้านขายผลไม้สด แล้วก็มาเลือกสั่งผลไม้หลากหลายชนิดครับเป็นเงินเนี่ยโอ้โหตั้ง สองหมื่น บาทนะคุณผู้ชมฮะ โดยให้แม่ค้าเลือกผลไม้ให้ก่อน จากนั้นได้ทำทีขอยืมเงินแม่ค้า หนึ่งหมื่น โดยอ้างว่าจะนำเงินเนี่ยไปจ่ายสินค้าอย่างอื่นก่อนไม่ได้กดเงินมาก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ช่วงบ่ายนะครับภายหลังแม่ค้าทราบว่าโดนหลอกก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.สันป่าตอง ต่อมาตำรวจได้ตามสืบนะครับแล้วก็สามารถจับกุมตัวนายสุวรรณวงจำปาวัย สามสิบแปด ปี ได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอฮอดและนำตัวมาสอบสวน นี่นะครับผู้ต้องหารายนี้ โดยนายสุวรรณเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยได้ก่อเหตุหลอกบรรดาแม่ค้ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบแปด ครั้งได้เงินกว่า หนึ่งแสน บาทหลังจากนั้นก็เอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์ครับพอเงินหมดก็จะขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนก่อเหตุไปเรื่อย
มีหมายจับตามภาพถ่ายหรือชื่อหมายจับตามภาพถ่าย
เน้นตามตลาดต่างๆที่ผ่านมาไม่เคยโดนจับนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังผู้ต้องหาหน่อย
ครับ ก็ผมรู้ตั้งแต่ที่แรกแล้วครับเพราะว่าเขาเอาไปแจ้งความอะไรหมดแล้ว
เขาออกข่าวเลยใช่ไหม
เขาลงข่าวทีวี
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็ไม่รับเนาะผมก็กลัวโดนซ้อมแหละ อันนี้ผมพูดจากความจริงนะครับ ผมก็กลัวโดนซ้อมก็คือเราเคยโดนมาแล้ว แล้วก็คือเขาถามว่ายอมรับไหมก็โอเค ผมก็เข้าไปคุยกับเขาในห้องสืบที่ดอยเต่าพี่เขาโอเค พี่เขาบอกว่าพี่จะไม่ทำอะไรนะถ้าน้องยอมรับสารภาพ ก็คือตอนแรกผมก็ไม่รับแหละผมก็ยัง
อืมอืม ก็ก็โอเคก็ท้ายสุดก็คือรับสารภาพทุกคดี
ปฏิเสธว่าผมเป็นคนลาวอยู่
มีหมายจับตามภาพถ่ายหรือชื่อหมายจับตามภาพถ่าย
ทางตำรวจบอกว่าเนี่ยพฤติกรรมของนาย
เรารู้ไงว่ามีหมาย
ก็ผมรู้ตั้งแต่ที่แรกแล้วครับเพราะว่าเขาเอาไปแจ้งความอะไรหมด
สุวรรณวงจำปาผู้ต้องหารายนี้ มีพฤติกรรมเขาเรียกว่าโชกโชน
เขาออกข่าวเลยใช่ไหม
เขาลงข่าวทีวีเลย
เน้นแม่ค้านะครับโดย
ครับ
เดือนไหนปีไหน
จะหลอกทำทีซื้อของจากนั้นจะอ้างยืม
ปีที่แล้วครับ
มีมีมีรูปเราด้วยเหรอ
เงินไปจ่ายร้านข้างเคียงก่อน
ในกล้องวงจร
พี่
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาจ่ายเงินค่าของที่ตัวเองซื้อบอกว่าเดี๋ยวไปกดเงินมาสุดท้ายเนี่ยได้เชิดเงินที่ยืมแม่ค้าเนี่ยหนีไปนะครับ โอ้ประวัตินะคุณผู้ชมฮะยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับนี่ เอาเฉพาะตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมานะมีทั้งขโมยรถจักรยานยนต์ไปแยกชิ้นส่วนขายนะครับ มาปีหกสี่หลอกจะซื้อหมูแล้วก็ยืมเงินแม่ค้าที่ประจวบคีรีขันธ์ สามหมื่น ปีหกห้าหลอกจะซื้อหมูหนึ่งตัวแล้วยืมเงินแม่ค้าที่จังหวัดจันทบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน ปีหกห้าเช่นเดียวกันหลอกจะซื้อหมูแล้วก็ยืมเงินแม่ค้าที่จันทบุรี หนึ่งหมื่น นะฮะปีเดียวกันเดือนเมษาหลอกแม่ค้าขายหมูที่สกลนครได้เงินไป ห้าพัน หลอกแม่ค้าขายผักที่จังหวัดสกลนครยืมเงิน หนึ่งหมื่น หลอกแม่ค้าที่กำแพงเพชรยืมเงิน สี่พัน แถมยังมีการเชิดรถจักรยานยนต์หนี หลอกแม่ค้าขายไก่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะโอ้ยาวฮะคุณผู้ชมฮะนี่เดี๋ยวดูนะพฤติกรรมส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้าคุณผู้ชมฮะ เออลักษณะเนี่ยวิธีการหลอกคือเอาเขาเรียกว่าอะไรเอายอดซื้อใหญ่ๆเนี่ยไปล่อใจไปล่อใจแม่ค้าว่าตัวเองเนี่ยจะซื้อของทีละหลายหมื่น <laughs> นี่สุดท้ายเนี่ยหลอกยืมเงินเขาแล้วบอกเดี๋ยวจะกดเงินเอาเงินมาจ่ายค่าของนะครับ ทางตำรวจได้แจ้งข้อหานะครับการฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นหลังจากนั้นมีการควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป นี่นะครับ เออ หลอกเก่งนะเขาบอกหลอกเก่งยิ่งกว่าผีอีกนะครับ